วันนี้นะครับผมก็จะมาให้ดูนะครับเป็น เทปนะครับ เทป กาวนะครับนี่เลยนะครับ ยี่ห้อหลุยนะครับ อันนี้ก็คือว่าผมใช้มาหลายยี่ห้อแล้วนะครับบางยี่ห้อมันก็ไม่เหนียวนะครับ ทีนี้ก็มาเจอยี่ห้อนี้ก็คือยี่ห้อหลุยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเทปกาวนะครับของไทยเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับที่เขาส่งขายไป20กว่าประเทศทั่วโลกนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เขาทำมายาวนานกว่า50ปีแล้วนะครับสำหรับยี่ห้อหลุยยี่ห้อนี้นะครับ แต่ว่าเทปกาวมันก็มีหลายยี่ห้อนะครับแต่ละยี่ห้อมันก็ถือว่าโอเคเหมือนกันแต่ว่ามันจะมียี่ห้อนี้ที่มันติดใจนะครับอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูกันนะครับ อันนี้นะครับผมซื้อมาจากแมคโครนะครับตัวนี้นะครับซื้อมาจากแมคโคร อันนี้โหลเท่าไหร่นะ โหลประมาณเท่าไหร่ ไม่ถึง200บาทนะครับตัวนี้ผมกับแฟนไปซื้อที่แมคโครเพราะว่าวันนั้นเผอิญเทปที่ใช้แพ็คของเนี่ย หมดพอดีนะครับปกติก็ใช้ยี่ห้ออื่นๆนะครับทั่วๆไปทีนี้ก็มีปัญหาก็คือเทปมันไม่เหนียวนะครับ เทปไม่เหนียวขาดง่ายนะครับนะครับ กาวไม่ค่อยติดนะทีนี้ก็เลยวันนั้นฉุกเฉินก็เลยไปเจอยี่ห้อนี้ นะครับที่ในแมคโครนะครับก็ว่าจะลองดูนะครับ วันนั้นซื้อมา2ยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งเป็นจำไม่ได้นะครับยี่ห้อนั้นไม่ค่อยเหนียวแต่ยี่ห้อเนี่ยโอเค ทีนี้ก็มาให้ดูลักษณะนะครับลักษณะของสีของเขานะครับมันจะกลมกลืนนะครับมันจะกลมกลืนไปกับกล่องกระดาษนะครับและทีนี้ก็ มาดูแพ็กเกจนะครับ มาดูแพ็กเกจกันนะครับ นะครับ แพ็กเกจของเขาเป็นแบบนี้นะครับ OPP Packing Tape นะครับเทป OPP ปิดกล่องนะครับ P85 2 อิน คูณ 45 นะครับ เนื้อฟิล์มเขาจะหนานะครับแข็งแรงไม่ขาดง่ายอันนี้ยอมรับเลยไม่ขาดจริงๆครับเหนียวมากนะครับ กาวอะคริลิกเหนียวติดแน่นอันนี้ยอมรับเลยนะครับ ติดแน่นเลยแค่เอาติดบนกล่องมันก็ติดแล้วนะครับ บางยี่ห้อดึงปุ๊บก็หลุดนะครับ นี่เลยนะครับ ยี่ห้อนี้มันดั้งเดิมจริงๆนะครับ เขาทำมาประมาณ50ปีแล้วมั้งตัวนี้นะครับแล้วก็ เกิดมาก็เห็นละตัวนี้นะครับเกิดมาก็เห็นละแล้วก็ส่งออก20กว่าประเทศที่ผมเคยกล่าวไปแล้วนะครับนี่เลยนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายก็คือบริษัท นี้เลยนะครับบจก.หลุยนี่ครับ ตัวนี้เลยถ้าใครจะลองใช้เทปนี้ดูนะครับ เดี๋ยวจะติดใจนะครับเพราะว่าผมแพ็ค มันเหนียวมากนะครับอ่ะดึงดึงดึงอ่ะดึงดู อ่ะม้วนเลยม้วนแน่นๆเลย มันจะไม่ขาดเลยนะครับดึงไปเลยเอาอีกก็ยังไม่ขาดนะครับอ่ะดึงเต็มที่เลยนะครับ อันนี้ผมแพ็คหินลับมีดนะครับตัวนี้นี่เลยนะครับเต็มที่เลย ผมลอง ให้แฟนมาคนดึงนะครับมันไม่ขาดหรอกแค่นี้ยังไม่ขาดเลยอ่ะติดลงไปเลย พาดลงไปเลยแล้วก็ตัด เดี๋ยวจะรัด3ป่องนะครับ ตัดเลยตัวนี้เหนียวมากนะครับอ่ะเดี๋ยวรอ ดูการเกาะติดเดี๋ยวจะเอาปลายเทปติดอันนี้แล้วดึงนะครับ รีดไปเลย รีดนิดนึง ประมาณลงประมาณนี้ประมาณนี้ ดึงลงไป ให้แฟนคนดึงนะครับรีดนิดดึงรีดนิดดึงทีนี้ดึงนะครับ ม้วนเลยนะครับถ้าเป็นบางยี่ห้อนี่ ปลายหลุดแล้วนะ ติดไปเลย รีด มันเหนียวนะครับตัวนี้ เอาใหม่ ลงไปครึ่งหนึ่ง รีดไป ดึงนะครับ ดึงที่เลยให้เขาดูนี่ครับ เอาให้มันแน่นนะครับ ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นสุดยอดนะครับของเทปเลยนะครับ เห็นไหมครับถ้าใครที่แพ็คของขายนะครับหรือใช้เทปกาวเป็นประจำนะครับในการติดกล่องนะครับลองไปหาดูนะครับนี่เลยนะครับ นี่ครับมีขายที่ แมคโครครับแล้วก็ หลายๆห้างนะครับลองไปดูแล้วก็ตรงนี้เอกลักษณ์ของเขารุ่นใหม่เห็นไหมครับ มันจะมีเทปหูหิ้วอเนกประสงค์หิ้วง่ายนะครับเวลาไปซื้อจะเป็นแบบนี้เลย นี่เลยนะครับ นี่ได้จากแมคโครมาแต่ว่าที่อื่นก็ลองไปดูนะครับอาจจะมีหลายๆห้างอยู่นะครับ นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับ